เชิญมาร่วมทอดผ้าป่าในวันนี้คือวันที่สิบสามกันยาวันยิ่งใหญ่ ทอดผ้าป่าเงินล้านสู่เส้นชัยประธานใหญ่แม่ศศิลักษณ์แฝงนครท่านเป็นประธานบริษัทสอแสงเพชร ทุ่มสำเร็จมหาทานดังการก่อนบริษัทหุ้มห่อดีเครือแขวงนครทุกขั้นตอนล้วนสุขสันต์วันนำชัยอีกบริษัทสอแสงเพชรพลาสติกทุ่มบุญบิ๊กฝากนามในบุญใหญ่ บริษัทสอแสงเพชรค้าข้าวไทยด้วยหัวใจขุนพลกล้ากองทัพธรรมทั้งมนุษย์และเทวาสาธุการสมบัติใหญ่หมื่นล้านในคืนคำ รวมหยุดนิ่งดิ่งกลางใจเข้าถึงธรรมตามผู้นำครูไม่ใหญ่ไปทุก คน ขอเชิญชวนร่วมงานบุญทอดผ้าป่าวันที่สิบสามกันยาบุญล้นเหลือคุณพ่อมั่นแม่สติลักทองเจือท่านเอื้อเฟื้อเป็นประธานผ้าป่านำท่านเป็นประธานบริษัทสอแสงเพชร เพิ่มสำเร็จก่อสร้างสิ่งเลิศล้ำช่วยค้ำจุนสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมรวมเสริมย้ำบริษัท หุ้มห่อดีบริษัทสอแสงเพชรพลาสติก ร่วมบุญบิ๊กบุญใหญ่ ทุ่มเต็มที่อีกบริษัทสอแสงเพชรค้าข้าวดี สามัคคีทอดผ้าป่าพร้อมเพรียงกัน ให้ทุกท่านร่ำรวยหล่อสวยล้ำเป็นผู้นำทำความดีไม่มีอัน ให้ประสบความสำเร็จตลอดกาลเป็นประธานทอดผ้าป่าทุกๆปี ขอเชิญชวนร่วมงานบุญทอดผ้าป่าวันที่สิบสามกันยารีบมาก่อนโดยคุณแม่ศศิลักษณ์แขวงนครนำทรัพย์ก่อนเป็นประธานผ้าป่านำท่านเป็นประธานบริษัท ซอแสงเพชร รวมสำเร็จก่อสร้างสิ่งเลิศล้ำ ให้กับศูนย์กำแพงเพชรปฏิบัติธรรม เป็นผู้นำบริษัท หุ้มห่อดี บริษัทซอแสงเพชรพลาสติก ทั้งบุญบิ๊กบุญใหญ่ทุ่มเต็มที่ บริษัทซอแสงเพชรค้าข้าวดีร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีสุดเบิกบานให้ร่ำรวยด้วยมรรคผล กุศลทรงสมบัติทรงมีค่ามหาศาลสลักชื่อไว้ที่ศูนย์เป็นตำนานยอดทหารนักรบ กองทัพธรรมเป็นเจ้าภาพตลอดไปให้แล้วเสร็จขุนพลเพชรทุ่มหัวใจมาตอกย้ำความสำเร็จความสุข เข้าถึงธรรม ตามผู้นำครูไม่ใหญ่ไปทุก คน